Smack Cam น้ำครับ ขอบใจ เรียบร้อยกูเห็นแล้ว
และนี่คือความรู้สึกเลยที่คุณพูดกันว่าไม่แคร์ มึงรู้ไหมกูไม่แคร์มึงหรอกจริงๆเยี่ยม และมึงรู้ไหมมีและนี่คือความรู้สึกเวลาที่ไม่อยากไปผับคนเดียวไงเฮ้ยจอร์จตื่นได้แล้ว
สัตว์อะไรไม่ตื่นนะกูใส่ชุดให้มึงเลย กูไม่อยากเต้นคนเดียวกูเหงา
และนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณเสียใจมาก
แม่งเสียใจแม่งดีใจวะเนี่ย Smack Cam เขาเล่นแล้วอยากเล่นมาก
มึงจะทำอะไร
แล้ว โอ้โหเห็นแล้วอยากมีคนให้จับบ้างผมมีแต่มือเพื่อนขอจับได้ไหม
เจ๋ยมึงจำเฮียแล้วเนี่ยแม่ตอนนี้ผมกำลังทำกับข้าวอยู่ตอนนี้ไม่มีปัญหาเลยจริงๆไม่มีปัญหาเลยจริงๆแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนมันโคตรอร่อยเลยจริง
โอ้โห อกทรายอาวุธก็ได้ บาดใจจริงๆถึงกับถอยหลังมอไซค์มาดู
เฮ้ยนี่มึงรีบร้อนไปไหนวะกูอยากไปแล้วจะไปยังไปดิออกไปกันจะไปทางหน้าต่างกันเหรอเร็วดิเราจะไปทางหน้าต่างห้องดิ
Smack Cam อีกแล้ว ไงพ่อฮะ อ๋อ อย่าเพิ่งไปกูไปเลยจ้ะฮะเสียงเครื่องบินจากไหนวะไอสัตว์เครื่องตัดหญ้า เกลาก่อนเครื่องตัดหญ้า
อยากเข้ามาในห้องฉันไหม
โอ้โห โคตรดีใจเลย
Smack Cam
ฮะใครบีบแต่จุ เจ้ยชิชูหมดโอ้ยใช้สลัดแทนสลัดแทน
อย่าสิฉันจะดูทีวี
งั้นผมปิดละ
นี่เอารีโมทมา
ไม่เอาไว้นี่แล้วกัน
และนี่คือเวลาที่คุณเข้าห้องน้ำแล้วไม่ยอมล้างมือ ไม่ล้างอ่ะ
ไปล้างมือ ไปหาคนนับตังค์เลยเรามันไม่รวยไงหลังจากที่ผมทำ Smack Cam ไปหลายคลิปไม่มีใครกล้าคุยกับผมเลยเอาว่าไงพวก
อุ้ยชิบหายแล้วเร็วอุ้ยลืมลูกบาส
นั่นไง
เฮ้ยนั่นทำอะไรน่ะกำลังซ้อมมวยอยู่ครับ ยังพยายามเขานะครับผมและนี่คือความรู้สึกตอนเด็กๆหยุดร้องนะเล่นไอ้บล็อกไหม
ไม่
งั้นนี่เอาโอริโอไปแดก
อ๋อดีใจสุด
ๆฉันตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้เจอเธอในคืนนี้ฉันไม่ได้ชวนเธอมาปาร์ตี้ในคืนนี้เพราะเธอมันเป็นไอ้คนโสด ไอ้กะหรี่เอ้ย เจอเป้าหมายแล้ว เอาอะไรอีกได้ เอ้าสงสัยจะหลับใน
ไอ้โง่เอ้ย
โง่ที่หน้ามึง
ไอ้โง่เอ้ย
กูจะไปอาบน้ำแล้ว
ไอ้โง่เอ้ย
เป็นเหี้ยอะไรของมึงวะ
เขาบอกว่าไอ้โง่เอ้ย
โอเคแย่
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงด่ากูเลย
นี่ส่งอะไรนักหนาวะเฮ้ยมึงเป็นเพื่อนกูใช่ไหมใช่งั้นขอ password Wi-Fi หน่อยดิ KUY45 เฮ้ยนี่มึงหลอกกูใช่ไหมเปล่าเนี่ยโอเค
เจ๋งแม่งหลับจัดเลยเขียนหน้าแม่ง เฮ้ยมันต้องเติมตรงนี้ด้วย โอ้โห
ไปดีมาดีนะลูกครับแม่ ลูกไปแล้วทีนี้ก็เป็นเวลาของแม่แกลลี่ฉันชอบเธอน่ะ
ตั้งตัวไม่ทันเลย
และนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณเพิ่งตัดผมมาใหม่ๆ
เกิดอะไรขึ้นกับผมมึงอะ กูยังทำใจรับไม่ได้ อย่าเพิ่งถามกูตอนนี้ได้ไหม
ไงเพื่อนเจ๋ง
เรียกรถพยาบาลที เจสันตายเมื่อวานมึงได้ข่าวยังวะ
แต่เมื่อกี้กูยังคุยกับมันอยู่เลยนะเว้ย
มึงคุยกับมันจริงๆเหรอวะ
โอ้พระเจ้าไม่ได้คุยและนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณเดินกับเพื่อนผิดคน
I must have a quarter million.
เอาไงเพื่อนมันทำอะไรที่นี่วะไง
เอาแล้วนี่กูเดินกับใครตั้งนานวะ
ผมมีบางอย่างจะบอกคุณนะว่ามาเลยฉันรอฟังอยู่เย็นนี้เราไปดินเนอร์กันนะได้สิฉันจะแต่งงานกับคุณผมยังไม่ได้ขอคุณแต่งงานเลยนะและนี่คือเคส iPhone แบบหมอนและนี่ก็คือเคสหมอนที่สามารถรองรับการนอนของคุณได้และแจ้งเตือนทุกข้อความตลอดการนอนของคุณเพื่อไม่พลาดข้อความใหม่ๆ
แล้วกูจะได้หลับไหมเนี่ย ขอตุ๊กตาเลยนะ ไม่โกรธใช่ไหม ไม่ว่ากันนะ กูซื้อเพย์โฟมาใหม่ไปเล่นกันที่ห้องไป ใครเหยียบเท้ากูวะเล่นในโทรศัพท์อยู่นั่นแหละไม่มองทางเลย
และนี่คือความรู้สึกเวลาที่เทปกาวติดมือ
ไม่ออกไว้สัตว์เอ้ย เต้นบัลเล่แม่งเลย ลาจุ
ฮ่าฮ่าฮ่า
จูลูกโป่งกู ไปสวรรค์แล้ว ถึงกับสุด
มึงสงสารกูบ้างสิวะ
จุย แม่งมีรูด้วย มองอะไรวะ
โอเค
เอาไง เอาไง
รู้จักเหรอ
ไม่อะ
แล้วมึงพยักหน้าทำไมวะ
ผิวมันสีเดียวกันเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ โอ้หัวใจหัวใจกูว่าเพียนเหอะ
ชิบหายแล้ว ไม่มีใครช่วยกูเลย
มีอะไรวะ
กูเหม็นบุหรี่วะ
ฮะบุหรี่แท้แค่เนี้ยแทงมึงตายไงวะ
มึงพูดเงี้ยมึงเกรงใจสายออกซิเจนกูบ้าง
และนี่คือความรู้สึกเลยที่คุณกินของร้อนเฮ้ยมันร้อนนะเว้ย
โอ้ยร้อนร้อนไม่ไหวแล้วโอ้ยจุ่มน้ำแม่ เจอแม่อาหารเช้าได้หรือยัง วันนี้ผมไม่ได้กินอาหารฝีมือแม่ เสียใจว่ะ
ทำไมขับช้าจังเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นน้ำมันหมดเหรอขับเร็วกว่านี้หน่อยสิเนี่ยขับเร็วสุดๆแล้วกูกลัวและนี่คือสิ่งที่คุณทำตอนคุณเล่นเกมเวลาที่คุณมีปืนอยู่ในมือเพื่อนวันนี้กูเจอเพื่อนใหม่ไงชื่ออะไรวะ สวัสดีครับผมชื่อ ลูกดูนี่สิ
เจอเต็มไข่เลยโอ้โห
จำไว้นะแม่
ไม่ไหวปวดร้าวแทน
ไง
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 ไงเฮ้ยจะเข้าไปแล้วนะขอร้องไปไกล
จะเข้าไปแล้วนะ
กูบอกว่าไปไกลโอเคกูพังประตูแล้วเฮียและนี่คือความรู้สึกเวลาที่เพื่อนติดคุณชิบหาย
จะอาบน้ำยัง จะทำอะไรกินอ่ะ
เฮียอะไรเนี่ย
ฉี่ด้วยดิ มึงจะหลับแล้วเหรอ
นี่ฉันมีบางอย่างจะให้อ่ะให้ผมเหรอใช่ ให้ผมจริงดิใช่โอ้โคตรดีใจน้ำตาจะไหลและนี่คือความรู้สึกเมื่อผู้หญิงต้องการอะไรสักอย่างเขามักจะพูดเบาๆ
เนเวอร์
ว่าไง
คือว่าฉันอยากจะได้กระเป๋าใบใหม่อะเพราะกระเป๋าใบเก่ามันใส่ของได้น้อยอะ
ฮะ จะกินเกาเหลา เป็ดหรือไก่อะ
เล่นน้ำดีกว่าโอ้โห
และนี่คือความรู้สึกเมื่อคุณมีพลังไฟฟ้าสถิต
ฟืบจะโอ้โหเฮ้ยมีไฟฟ้ามีไฟฟ้าจะโอ้โหสนุกกูแหละ
เพื่อน แบตไอโฟนมึงเต็มแล้วอ่ะ รู้สึกดีจริงๆพวกกูทำไมเนี่ย
วันนี้ผมดูไม่ดีเลยนะ
ฉันก็ดูไม่ดีเหมือนกัน
คุณดูดีเหรอ
คุณก็เหมือนกัน
จริงเด้
หลงตัวเองจริง
โอ้ยเหม็นว่ะฮัลโหล
ๆเฮ้ยเพื่อนตอนนี้กูต้องการให้มึงช่วยกูด่วนเลยว่ะตอนนี้กูรถกูสตาร์ทไม่ติดอ่ะกูต้อง
เฮ้ยรถไอติมมาเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเพื่อน
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวรถไอติมเรากูก่อน เสียงอะไรเมียเป็นเมนิกปะเนี่ย เพื่อนกูดีใจที่เจอมึงกว่ามึงฉี่อะไรใส่มือกูวะ
ก็แค่น้ำยาฆ่าเชื้อน่ะ
ไอสัตว์เอ้ย ผมไม่เข้าใจทุกๆครั้งที่ผมตื่นขึ้นมาผมก็ต้องเห็นทรงผมของตัวเองเป็นเหมือนหัวควายโกคูอย่างนี้มันคือหัวควายร่างซุปเปอร์ไซยา
ได้เวลาทดสอบปืนปลุกคนแล้ว เล็งเป้าแล้วยิงเฮียอะไรเนี่ย และนี่คือความรู้สึกเวลาที่ผู้หญิงพูดเสียงดัดจริตโอ้พระเจ้าเธอซีเรียสเหรอเนี่ยแม่งโคตรโง่เลยว่ะให้แม่งลด 50% จริงป่ะให้สอนให้เอาซอมวงกันด้วย
เลย เดี๋ยวปัดตบตูดเลย เอื้อ
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
และนี่คือเหตุผลที่คุณปฏิเสธโยคะไม่ได้ ลองเล่นโยคะไหม
เฮ้ยโยคะแม่งไร้สาระ
จริงเหรอโยคะมันไร้สาระจริงเหรอ
โอ้โหแย่ขนาดนี้กูรักโยคะ
ใครน่ะทำอะไร มีอะไรในโทรศัพท์เหรอ อย่าให้รู้นะว่ามีชู้อ่ะ ฉันจับตาดูเธออยู่ เดวิด เธอทำอะไรน่ะกำลังจะเปิด YouTube จะดูอะไร ดูคลิป จะดูคลิปอะไร ออกไป
ทำไมมึงจอดกินที่จังวะ
รถกูหลายสิบล้านนะเว้ย
จอดคอมเส้นอย่างนี้ชนแม่งเลย
ไอ้เปรตเอ้ย
เป็นอลาดินก็ต้องขี่ผมแล้วก็จอดผม
ไอ้สัตว์เอ้ย รถกูอยู่ใต้นี้ไม่เห็นเหรอเดวิด
Yeah.
เดวิด
Yeah, I said yeah.
เดวิด
Yeah, I said yeah.
เฮ้ย อย่าดูเลย กูเตือนมึงแล้วนะเว้ยหรอก
เฮ้ยไม่เป็นไร
มึงเชื่อกูดิจริงๆ ไหนวะไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว
มึงมีกล้ามเหรอแต่กูขาวอ่ะ
เพราะใช้โอโมพัส
ใหม่
เฮ้ยเซ็งกูอยู่คนเดียวตลอด คนเดียวตรงไหนวะ เฮ้ยสัตว์ตกใจมาได้ไงวะเนี่ย โอ้พระเจ้า เป็นเฮียเนี่ย แล้วมึงตะโกนทำไมวะ และนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณตีลังกาได้ครั้งแรก
อย่างนี้มันต้องอวดเพื่อน
เฮ้ยพวกมึงดูนี่ดิ โลกแห่งเวทมนต์เอ๋ยถ้าผมจิ้มได้ตรงไหนให้ผมวาร์ปลงไปที่นั่น
ใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิก
คุณจิ้มถูกที่จริงๆ และนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณไปหาหนังเกย์แล้วเจอเพื่อน อเล็กซ์ เนเวอร์ มึงมาทำอะไรที่นี่วะ กูมาตากแอร์น่ะ
งั้นฝันดีเพื่อนไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ไม่มีปัญหาอะไรขอบใจขอบใจ
อาจจะ แม่งเสือกนอนเตียงกู สัตว์
เพื่อนแฟนกูกำลังจะมาที่นี่อ๋อเยี่ยมไปเลยดิ
อ๋อ
ดังนั้นน่ะมึงกลับไปได้แล้ว
เจ็บเหมือนโดนยิงสองนัดเลย
กดไลค์ให้มันทำไมอ่ะ อ๋อ มันหล่อใช่ไหม
คือไม่ใช่หมามันน่ารักดี
หรออย่างนั้นเหรออย่างนั้นจริงเหรอ และนี่คือมุมมองของผู้ชายเวลาที่ผู้หญิงกระซิบกัน นั่นพวกผู้หญิงก็ทำนั่นกันอะ
ไม่รู้อ่ะ เจอ
ไอสัตว์วิ่ง4x100เหรอ
กูไม่ยอมหรอก กูซอยยิกเลย เออ เหี้ยกินมากแล้วเหรอวะ
Merry Christmas
ได้เวลาช็อปแล้วซื้อเสื้อใหม่มีป้ายดูราคาด้วย ไม่ซื้อแม่งแล้ว
โอ้ย จุยเต็มๆเลยสินะ และนี่คือความรู้สึกเมื่อกระดาษบาดมือ
หลุดเลยนะ กระดาษบาดมือโอ้ยไม่ไหวเลือดไหลเป็นโจ๊กเลย เป็นไงปาร์ตี้สนุกปะ
ก็สนุกดีทำไมจัสตินบีเบอร์ต้องเล่นเพลงในห้องครัวด้วยวะ
สนุกดี ไม่รู้อ่ะ